หลังจากที่กล่อง PG Phoenix ผมยับไปแล้ววันนี้เรามาลุ้นอีก 4 กล่องที่เหลือกันดีกว่า ก็หวังว่าจะไม่ยับแบบนั้นอีกนะ เปิดมากล่องแรกเนี่ยเจอกล่องน้ำตาลเลยแน่นอนว่าเป็น Metal Build ตรงมุมเนี่ยเหมือนจะยับนิดนึงนะ กล่องน้ำตาลจะเขียนว่า Burning Gundam แต่ก็ตัวเดียวกันกับ God Gundam นั่นแหละ แอบเซ็งเล็กน้อยคือมุมกล่องเนี่ยมันบุบหน่อยนึงตัวนี้เป็น Metal Build ด้วยค่อนข้างเสียดาย แต่ก็พอทำใจได้นะมันไม่บุบน่าเกลียดแบบ PG กล่องนั้น ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็น High Grade Sirius Gundam ตัวนี้ก็กดยากหน่อยนึงคือพีบันไดเขาจะไม่ห่ออะไรมาเลยนะ แต่เห็นป่าว่ากล่องมันก็คมคือหลักๆอ่ะมันอยู่ที่ขนส่งด้วยแหละเช็คแผงหน่อยนึงเผื่อมีเสียหายเราจะได้เคลมแต่ว่าปกติถ้าไม่ถ่ายคลิปผมจะดองในกล่องพัสดุเลย ยังมีสติกเกอร์ให้มาอยู่นะ กล่องนี้แอบลุ้นหน่อยมีรอยค่อนข้างเยอะ และนี่ก็คือ RG Blast Impulse Gundam Spec 2 กล่องนี้ก็ยังดวงดีอยู่เพราะว่าคมกริบเลยทุกมุมถือว่ารอด ตัวนี้ไม่ชอบสีมันเท่าไหร่แต่ชอบ Impulse ก็เลยกดมา ตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือซากุอะไรสักอย่างเนี่ยแหละจะต่อไหมก็ไม่รู้แต่ว่ากดได้ก็กดมาก่อน ช่วงนี้มีพีบันไดให้กดบ่อยมาก ช่วงหลังเนี่ยแอบสังเกตว่าตัวใหม่ๆเนี่ยมันจะมาสต็อกค่อนข้างเยอะเลย นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับพวกเราแล้วก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยกดตัวที่อยากได้ทุกคนเลย